เด็กชายคนหนึ่งหยิบหุ่นยนต์ที่ดูราคาแพงออกมา และในจังหวะที่เขากำลังจะอวดมัน ก็มีรถคันหนึ่งพุ่งเข้ามาชนหุ่นยนต์จนแหลกละเอียด แต่ทว่าเด็กชายที่เห็นภาพนั้นกลับไม่ได้สนใจเลยแม้แต่น้อย เขาหยิบซากหุ่นยนต์ไปทิ้งลงถังขยะทันที แต่หลังจากที่พวกเขาไปได้ไม่นาน ก็มีเด็กชายคนหนึ่งมาเก็บซากหุ่นยนต์ขึ้นไป นี่อาจเป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นของเล่น เขาจึงปฏิบัติต่อมันอย่างทนุถนอมเป็นพิเศษ พอกลับถึงบ้าน สิ่งแรกที่เขาทำคือตั้งใจว่าจะซ่อมมันให้ได้ หลังจากพยายามมาตลอดทั้งคืน ในที่สุดเด็กชายก็ซ่อมหุ่นยนต์จนสำเร็จ แต่ทว่าในขณะที่เด็กชายกำลังทำงานอยู่ที่ร้านอาหาร ข้างนอกฝนก็เริ่มตกหนัก เขาเหลือบมองออกไปนอกหน้าต่าง และนึกขึ้นได้ว่าลืมปิดหน้าต่างที่บ้าน เด็กชายจึงรีบวิ่งฝ่าฝนกลับไปที่บ้านทันที เมื่อเธอผลักประตูห้องเข้าไปด้วยความร้อนรน หุ่นยนต์เปียกโชกไปทั้งตัว ในจังหวะที่เด็กชายกำลังจะวิ่งเข้าไปหา ก็มีสายฟ้าฟาดลงมาที่หุ่นยนต์ เมื่อเห็นหุ่นยนต์ที่พังยับเยิน เด็กชายก็เสียใจมาก แต่ทว่าเมื่อเด็กชายหยิบรีโมทคอนโทรลออกมา มันก็มีแสงสว่างวาบขึ้นมา และทันใดนั้นพลังงานแปลกๆ ก็พุ่งเข้ามา เกราะสีขาวได้เข้ามาสวมเข้าที่แขนของเด็กชาย เด็กชายค่อยๆ กดปุ่มสตาร์ทอย่างระมัดระวัง ในวินาทีต่อมาหุ่นยนต์ก็ขยายร่างใหญ่ขึ้นเป็นร้อยเท่า เด็กชายที่เห็นภาพนั้นถึงกับตกตะลึง ในตอนนั้นเองได้เกิดอุบัติเหตุรถชนอย่างรุนแรง เสียงระเบิดดังลั่น ดึงดูดความสนใจของหุ่นยนต์ทันที ในเวลาเดียวกัน เด็กชายก็สังเกตเห็นที่เกิดเหตุ ทันใดนั้นก็มีเสียงสัญญาณเตือนดังขึ้นที่แขนของเขา เด็กชายกดปุ่มลงไปตามสัญชาตญาณ ในวินาทีต่อมาหุ่นยนต์ได้พาเด็กชายมุ่งหน้าไปยังที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นผู้ประสบภัย เด็กชายก็รีบวิ่งเข้าไปช่วย แต่ทว่าประตูรถที่ปิดสนิทนั้นเปิดไม่ออกเลย ในตอนนั้นเองหุ่นยนต์ก็ใช้มือเปล่าฉีกหลังคารถออก แต่ในขณะที่มันกำลังจะช่วยคนสองคนนั้นออกมา มันก็ไม่ทันสังเกตเห็นน้ำมันที่นองอยู่บนพื้น วินาทีต่อมาก็เกิดระเบิดครั้งใหญ่ แรงระเบิดอัดกระแทกเด็กชายจนล้มลงกับพื้น เขาจ้องมองทะเลเพลิงที่อยู่ตรงหน้า เด็กชายคิดว่าคงไม่มีใครรอด แต่ในตอนนั้นเองหุ่นยนต์ก็ได้อุ้มคนทั้งสองคนเดินฝ่าออกมาอย่างช้าๆ